นั่นก็ต้นทุเรียนใหญ่
สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมนะครับตอนนี้ผม
โฟร์แมนมานี่ลูก
นี่ดู
โฟร์แมน
เราตอนนี้ผมพา เพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมนะครับ เข้ามา เที่ยว ศูนย์เรียนรู้ขยายพันธุ์พืชครับกับอาจารย์จรัญเนาะ
ครับผม
ครับผมแนะนำอาจารย์ครับ กล้องเพิ่งติด
ครับ ผมอาจารย์จรัญสายใจครับอดีตเคยเป็นครูโรงเรียนบ้านตะเคียนด้วนตอนนี้ก็มาปลูกพืชสวนไร่นาสวนผสม ได้ดีกว่าก็เลยออกจากครูมาครับ
นะอาจารย์ลองมาดู มี แล้วก็มีเทคนิคในการปลูกทุเรียนไหมครับรู้สึกว่าในของวังเจ้าจังหวัดตากส่วนมากจะปลูกแล้ว
ตาย
ตายครับ
ครับ
อาจารย์มีเทคนิคอะไรครับเนี่ย
ก็คือปลูกนะครับต้องมีร่มครับต้องมีร่มให้มันแล้วก็น้ำให้ถึง ต้องมีร่มมีน้ำ เพราะว่าทางใต้เนี่ยมันฝน8แดด4บ้านเรามันฝน4แดด8ต้องใช้ร่มครับ
อ๋อต้องมีร่มนะ
ครับ
อันนี้ตอนนี้กี่เดือนอาจารย์
อันนี้เพิ่งปลูกต้นฝนนี่ได้2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนแล้ว
2 เดือนครับดูดิสิครับ ทุเรียน
อันนี้พัน หลิน ลับแล
พันหลินลับแล นี่ครับ เดี๋ยวส่วนเพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมที่มีปัญหาอยากปลูกทุเรียนผมจะ ทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อจะไปปรึกษาหารือกับอาจารย์ด้วยนะครับ ไปอาจารย์พาชมสวนไป
ครับมาทางนี้ครับ
มาปรางมาทางนี้มาทางนี้มาจับกันมาดูนี่
ดูทุเรียน
มานะ
ดูลงกอง
จงอาจารย์จะพาไปดูลองกอง นี่ก็มีครับนี่
มะกรูด
มะกรูดครับ
ทุกอย่างที่กินได้
ศูนย์เรียนรู้ขยายพันธุ์พืชของอาจารย์จรัญครับ
จังหวัดตากก็มี
แล้วถ่ายลองกองที่มันเป็น
เศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริงเลยครับ
ไปดูลองกองที่มันเป็นลูก
ปลูกพืชผักหลายสายพันธุ์
หมาน่าจะดูเพราะว่าคนมาดูงานขนาดนี้
นี่อันนี้ก็ทุเรียน
ที่เยอะเหมือนกันนะ
ทุเรียนเหรอครับอาจารย์
ต้นใหญ่ต้นใหญ่
ต้นใหญ่อะ
นี่ทุเรียนนะครับ
ครับนี่ก็ทุเรียน
ทุเรียนต้นใหญ่
มันก็ต้นใหญ่ทุเรียน
ทุเรียนโอ้โหนี่
อันนี้ก็ต้นปอนะใครถ้าใครอยากจะกินก็ได้นะเนี่ยถ้าอยากจะชิม
แล้วก็
บ้านเราก็ค้นจังหวัดตากก็สามารถปลูกทุเรียนได้แล้ว
นึกไม่ถึงจริงว่าจังหวัดตากก็สามารถจะปลูก
ใช้
ทุเรียนได้จริงๆนี่ครับนี่แถมไม่ตายด้วยครับโอ้โห
นี่คือสวนทุเรียนของจังหวัดตาก
นี่สวนทุเรียน
อำเภอวังเจ้า
ศูนย์เรียนรู้ของขยายพันธุ์พืชของอาจารย์จรัญครับนี่ ทุเรียนครับ
อันนี้ต้นแรกแรกแรกนะปลูก
ต้นทุเรียนครับนี่
ปีละเนี่ย อันนั้นประมาณ30 ปี
อยู่ในตำบลนาโบดอำเภอบางเจ้าจังหวัดตากครับ
ต้นนี้ 30 ปีอ่ะ
โอ้โห
อันนี้ 30 ปีแล้วครับเนี่ย้
ต้นนี 30 ปีครับ ต้นทุเรียน
นี่ลงกอง
ลองกองลำไย ลองกองนี่ลองกองนี่ลองกองนี่เป็นไหมอาจารย์วันนี้ปีนี้
โอ้เคยมาดู มีสิ นั่นก็มีแหละต้นนั้นนะ
เป็นลูก
อาจารย์ครับ
ครับผม
แนะนำหน่อยต้นนี้อะไรต้นเงาะ
อันนี้ลองกองครับ
ลองกอง
อันนี้ลองกอง มัน หมดฤดูแล้วเริ่มหมดแล้ว ที่มีติดลูกมาทางนี้ครับ ลง มาปีนทางนี้เนี่ยอันนี้สุกก็กินได้เลยเนี่ย อันนี้พริกไทย
อันนี้พริกไทยครับนี่ศูนย์เรียนรู้ ขยายพันธุ์พืชของอาจารย์จรัญครับ
ลองกองนี่แหละพริกไทย
พริกไทย สวนเกษตรผสมผสานอย่างยั่งยืนตาม เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงท่านครับนำมาใช้ได้แล้วครับ ตามอาจารย์จรัญไปครับ
แก้งไม่ไหวแล้ว นี่ขึ้นเลยเนี่ย
พริกไทย
ไหวเนาะ ขึ้นไหวไหมโอ้ย
เยอะแยะ ลองกอง
อันนี้ลองกอง
โอ้โหสวย
หลงฤดูอยู่
จรัญ นั่นของอาจารย์จรัญนี่ วิธีปีนนี่
ปีนเก็บจากต้นเลยเหรอ
ปีนเก็บจากต้นโอ้โหนี่ครับ
นี่ครับนี่
ชมสดจากสวน
โอ้เป็นไร่ เป็นแบบว่าไร่เป็นสวนผสมเลยเนาะ
ครับเป็นไร่นา
ชิมได้เลย
นี่ขอขอบคุณคุณบรรจงครับภูเงิน
ชิม
เฮ้ยเหมือนนั่นเนาะพี่เลี้ยงเหมือนมะไฟเลย
ชิม
ที่มันหลงมันเหลืออยู่แต่ไม่ใช่ว่าหน้าที่มันเป็นนะ
ลูกอ่อนแล้ว
อันนี้ตัว
ถ้าอ่อนๆมันจะหวาน
ที่เหลือค้างอยู่
ถ้ามันแข็งมันจะไม่เปรี้ยวอยู่
ศูนย์เรียนรู้ขยายพันธุ์พืชของอาจารย์จรัญครับนี่
เนี่ยจงบนเนี่ย ได้กินแล้ว
เสียดาย
โอ้อย่างนี้จะหวาน
เสียดายมาตอนที่ทุเรียนยังอยู่เนาะ
อยู่ตำบลนาโบดอำเภอพระเจ้าจังหวัดตากครับ
หน้านี้มันนั่นแหละมันเลย
มันเลยฤดูมันแหละ
หน้ามันแล้ว
เนี่ยอันนี้อ่อนนะ
แล้วถ้าเรามาซื้อที่สวนแบบนี้โลเท่าไหร่ล่ะครับทุเรียน
ผมขาย 20 บาทฮะ
ทุเรียนนะ
อ๋อลองกองฮะเอาให้หมดเลยข้างบนนะ
นึกว่าทุเรียน
ทุเรียนผมขาย
เฮ้ยขอ
เอา
120
ฮะ
120ครับ
อ๋อ
อาจารย์ลองแกะให้กินเนาะ
<laughs>
นี่ คุณพลตัวจริงครับอาจารย์จรัญ
โอ้อันนี้ มันเละแล้วครับหวายเน่าแล้ว
ก็ถือว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้าน
เอ้าทำไมมันร่วง
ปราชญ์ผู้เรียนรู้อ๋อเยี่ยมครับอาจารย์
นี่
นี่มังคุด
ที่มาดูเนี่ย
เนี่ย
ดูนี่พี่เลี้ยม
เอาแต่จวงกับเพลงยังเห็นลวงเปปะเปปะลง
เยอะแยะ อ่ะ
ไม่เป็นไรอาจารย์บอกว่า
โอ้โหดูเนาะ
เอาลงให้หมดเลย
มาครับ
พี่ลำดูลูกมันอยู่ข้างล่างนี่นะ
หืม ลงมาลงมา
ดู สดๆจากต้นครับท่านผู้ชมครับนี่เพื่อนๆ ส่วนใครหรือว่าหน่วยราชการ
ต้องการ
ประชาชนต้องการที่จะมา
ศึกษาดูงาน
ศึกษาดูงานครับ
ดูงาน
มาติดต่อที่ศูนย์เรียนรู้ขยายพันธุ์พืชของอาจารย์จรัญได้นะครับ เดี๋ยว เบอร์โทรศัพท์จะอยู่ในใต้คลิปใต้วิดีโอให้ครับ
มังคุดมังคุด
มังคุดด้วยครับนี่
มังคุด
พี่เลียมโชว์หน่อย อ๋อโชว์กินหน่อย
บอกบ้านให้ด้วยนะ
หวานเดีย
บ้านลาดยาว
สดสด
นี่ลาดยาว
หวาน
บ้านลาดยาวตำบลนาโบด
บนบท
อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
ดูลูก หวาน
ดูครับสดๆจากสวนจริงๆครับ มีทุกอย่างจริง
เงาะก็มีนะ
ไป
เงาะมังคุดก็มีนะ
เนี่ยไอ้นี่ผักหวาน
โอ้โหเนาะ
อันนี้ผักหวาน
ปลูกทุกอย่าง
เราเอามาจากป่ามาปลูก
เนี่ยต้นมังคุด
จานเอาเม็ดมาหรือเอาต้นมา
เม็ด ว่าผักหวานนั่นนะผมปลูกไว้300ต้นแล้วจ้ะ เนี่ย
ผักหวานใช่ไหมจัน
นี่คือกระชาย
ครับ
มีการปลูกผักหวานด้วย
แถวบ้านเราก็ปลูกไม่ขึ้นนะจัน
ครับ
นี่ครับผักหวาน
ต้นไม้ใหญ่เนาะ
มีต้นเล็กนี่
ข้างล่างนี้ก็จะเป็นพวกที่กินได้พวกกระชายพวก
เนี่ยผักหวาน
ผักหวานก็มีปลูกครับนี่กระชาย
ปลูก
เศรษฐกิจพอเพียงครับ
พืชปลูก3อย่างได้กิน4อย่าง
อาจารย์นี้ต้น ชมพู่
อันนี้มังคุดครับ
มังคุดมังคุด
มังคุด
ของ ลม
แต่มันเหมือนชมพู่นะครับมังคุดเหรอครับ
เหมือนมะเมียวเหรอมังคุดครับมังคุด
มีทุเรียน
นี่ต้นมังคุดครับ
ทุเรียนนี่ทั้งต้นยังเล็กเนี่ยทุเรียน ต้นนู้นต้นใหญ่
โอ้เศรษฐกิจพอเพียงปราชญ์ชาวบ้านครับ
อันนั้นต้น 9,000 มีอยู่
ลูกอะไรอ่ะ
มาดูก้าพันดิ
เดี๋ยวดูทางนี้ก่อนก็ได้แล้วก็เข้าไปดูใน9,000
อาจารย์นี่ครับ ต้นอะไรครับ
อันนี้กฤษณา
เนี่ย
ครับ ไม้กฤษณาไม้หอมครับ
อันนี้กินได้เหรอ
โอ
ไม่ได้ครับเอาไว้ปลูกครับ
้กฤษณา ต้นหอมเป็นยาเป็นสมุนไพรดิ
ไม้หอมมันเป็น ไม้ราคาแพงนะครับเนี่ย
โอ้แพงนะกฤษณา
อันนี้ไม้ราคาแพงไม้กฤษณา นี่เพิ่งเห็นจริงๆครับ
น่าลูกมันน่ะ
ไม้กฤษณาจะมีลูกแบบนี้ครับไม้กฤษณา อาจารย์ปลูกได้กี่ปีแล้วครับ
อันนี้ปลูกได้6 ปี 7 ปีละ
โอ้6 ปี 6 ปีกว่า7 ปีประมาณนี้ครับต้นไม้กฤษณาไม้ราคาแพง
โอ้ต้นแค่นี้เหรอ
โอ้โหเยี่ยมอาจารย์
ที่สูงก็มีนะนู่นต้นใหญ่นะ
เพิ่งเห็นเนาะ ดูนี่เนี่ย ลูกมันนะครับน่ากินจัง
เนี่ยเชนมาดูต้นทุเรียนต้นหนึ่ง
อันนี้เพิ่งขึ้นไปเนี่ยร่วงเมื่อเช้าที่ลูกเนี่ยหมดเลยแล้วลูก
นี่ก็มาถึงต้นทุเรียน อีกต้นนะครับนี่ ต้นทุเรียน
ไม้กฤษณา
ที่เรียมลองปีนดิ นี่ศูนย์เรียนรู้ขยายพันธุ์พืชของอาจารย์จรัญครับ บ้านลาดยาวตำบลนาโบด
เนี่ยอันนี้
อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
ปลูกพร้อมกันนะ
บันได ฉันคือเห็ดอันนี้กับไปจง
อ๋อเชนนี่ไงกฤษณาต้นใหญ่อะมาดูนี่
มาดูกฤษณาต้นใหญ่กันครับ
สองต้น
นี่
ครับ
ต้นกฤษณา
นี่ครับต้นลุงต้น
นี่คือต้นใหญ่เขา
โอ้โห
โอ้ขนาดนั้นกี่ปีแล้วเนี่ย
และจะขอบอกว่าปาดใช้ได้ไหมปาดโท <laughs> กี่ปีอาจารย์นี่พี่อาจารย์
นะครับ7 ปีเท่ากันครับนะ
แต่อันนี้ต้นนี้ใหญ่กว่าเนาะ
ครับใหญ่กว่า
มันใหญ่
เชน
นี่อีกครับ
ดูต้นทุเรียนเลย
โอ้โหเยี่ยม
แต่บางต้นมันก็สมบูรณ์
นอนพี่มาดู
โอ
ดูดิครับ
ของเต็มเลย
้ทุเรียนนี้ต้อง
คุณผู้ชมครับต้นกฤษณา
ทุเรียนนี้จะต้องแบบร่มรื่นแบบนี้นะกระจงมันต้องอยู่แบบนี้
เออต้องอย่างนี้เพื่อปลูกได้
โอ้โห
อันนี้เด็กมันมาเก็บไปเมื่อเช้านี่แล้วมังคุดตำตีมันจะร่วงเต็มหมด
ถ้าปลูกต้นกล้วยต้นอะไรไป
ศูนย์เรียนรู้ขยายพันธุ์พืช
มังคุดนะ
ครับ
ของอาจารย์จรัญครับ
โอ้ยังเป็นลูกอยู่ใช่ไหมอาจารย์
นี
มีอ่ยู่
โอ้โหปลูก
มันชักวายแล้วล่ะ
ดู
หลากหลายมากครับ
ตะจงดูพื้นดินดิ มันไม่แปลกที่มันจะขึ้นเกี่ยวกับสวนตะจงแล้วนะมัน
มันไม่เหมือนบ้านเราเลย
ทุเรียนมันก็น่าจะตาย
ทีนี้หญ้านี่อย่าพาเอาออกนะครับหญ้านี่ต้องให้คุม
โอ
คุมดิน
้
คุมดินนะครับถ้าเอาหญ้าออกมันจะแห้งไส้เดือนจะหนี
อ๋อ
เนี่ยหญ้าตรงนี้เอาไว้คลุมดินนะฮะให้ดินมันชุ่ม
ยิ่งเป็นแดดยิ่ง
ถ้าดินมันแห้งแล้วไม่มีหญ้าคลุมไส้เดือนหนีเลยครับ
ดีแล้วก็ทำให้ดินไม่ดี
ครับนี่ไส้เดือนจะอยู่เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยครับ ใช้ขี้ไส้เดือน
ครับ ครับผม
เนี่ยมันต้องแบบนี้เชนมันร่มรื่นเนาะ
อาจารย์พื้นที่กี่ไร่ครับ
โอ้มีอยู่100 ไร่
โอ้
ไปไล่ทั้งหมดนู้น
สำนักก็เป็นพืชผสมผสานกันนะครับ
ครับ
ไปฝั่งนู้นยาวไปโน่น
สวนผสม
มีนามี
ลงไปโน่น ตรงทางมีคลองน้ำ
ด้านหลังเป็นลำไย
ครับผม
ลังจะเป็นลำไย
มันเป็นส่วนผสมนะครับ
ลำไยมีประมาณ800 ต้น
ต้นเงาะ
อ๋อ เยี่ยมมากครับอ๋อ
ดูลำไยก็ได้ดูตรงเนี้ยตรง
ไปดูลำไยไป
ลำไย
ปลูกพืชกี่ชนิดอาจารย์เนี่ย
โอ้เป็น30-40 ชนิดเลยครับ
อ๋อเยี่ยมครับ
ขนุนเนาะขนุนน้อยนาพุทรามังคุดครับ
ดูดิเนี่ยตั้งพริกตั้งแต่พริกไปเนี่ย ดูแต่พริกเล็กๆไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
พริกมันก็ขึ้นเองนะครับได้เก็บ
แต่ที่ผมแปลกใจคือในนาโบสถ์เราวังเจ้าเรายังมี ทุเรียน
ครับเนี่ยก็ทุเรียนทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวมาดูไอ้นี่ก็ได้ตัวนี้
ก็เงาะ เงาะอยู่ไหนเงาะมีไหมเงาะ
<laughs>
เงาะก็มี
เงาะเนี่ยในนี้ก็เงาะ
เนี่ยต้นเงาะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มาดูกันครับ
เนี่ยอันนี้มีลูก
ต้นเงาะด้วยนะครับ
ลง นี่ลูกเนี่ยเงาะเนี่ย
ไหน ไหนเงาะ นี่เหรอ
นี่
มาดู เนี่ยมาดูเอาต้นเงาะเนี่ยลูกมันนะ นี่คือลูกเงาะ
นี่เหรอครับต้นเงาะ
นี่ลูกมันนะ
เนี่ยข้างบนนะ
นี่
นั่นครับ
ถ่ายทำได้เลย นะ
อ่ะอาจารย์
ครับ
เนี่ยต้นเงาะ
นี่ครับเงาะ
นี่ เงาะครับ
ได้ผลแล้ว
บ้านลาดยาว
ขาย
ตำบลนาโบดอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากโดยอาจารย์จรัญครับ
นะครับ
ปราชญ์ชาวบ้านตัวจริง
อันนี้มะแขวน ที่เขาเอาใส่
นี่ครับ
อ๋อ
มะแขวน
ต้นมะแขวนด้วย
ใส่ลาบใส่ยำ
ใส่ลาบใส่แกงอ่อม
เห็นแต่ลูกมันโอ้
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยอาจารย์
ลูกมันขนาดนี้เหรอ
ผมขออนุญาต
เอ้ยต้นมันเลยดูดิ
แต่จงเหมือนต้นงิ้ว
โอ้โหเนาะ
ขึ้นไม่ได้
เพิ่งเคยเห็นต้นน่ะ
มักแขวน
อาจารย์ดูลักษณะ
แขวนมักขึ้น
คล้ายกับต้นงิ้วเนาะ
ครับ
มีหนามด้วย
เดี๋ยวมันแก่ต้นมันก็จะหลุดไปครับหนามนะ
อ๋อต้นแบบนี้
อันนี้หายากอะ
ดูต้นมะแขวนครับมะแขวนนี่
คนเหนือเขาจะชอบนะคนเหนือก็แกงอ่อมไอ้จงอันนั้นหมาตายผมมาฝังไว้นั่นแหละ
แต่จงนี่สงสัย
แสดงว่าเป็นปุ๋ยเนี่ยอาจารย์มาทำ
เอาใส่ปุ๋ยทุเรียนต้นนั้น
อ๋อต้นมะแขวนครับ
ว่าแล้ว <laughs> มาทำเป็นปุ๋ยเนี่ย
ดูสิครับ ใบมันแบบนี้น่ะ
เนี่ยอีกต้นนี้ก็ออกเยอะแล้วนะ
โอ้ต้นมะแขวน
ต้นนี้ออกปีนี้ก็ออกเยอะเลยนะปีก่อนก็ออกเยอะ
หนามมันเนี่ยหนามต้นงิ้วพอมันโตขึ้นหนามก็จะหายครับ
อืม
เห็นว่าอาจารย์บอก
มันช่างมันจิเนี่ย
ถ้าเป็นส่วนแต่จงนี่ตาย
เขาไม่
แต่นี่คือเอาไว้แบบนี้
หญ้าไม่เอาออกกันนะ
อันนี้ก็ออกลูกแล้วแต่ข้างล่างนี่ก็มีข้าวพูเราเอาใส่เก็บกินเก็บขายได้แกง
นี่ต้นอะไรอาจารย์
อันนี้ลองกองครับ
นี่ลอง
ลองกองหลายต้นนะผมว่าเนาะ
มีอยู่ 100 ต้นนะ
ลองกองแล้วก็ปลูกชะพูด้วย
มีอยู่ 100ต้น
ลองกอง100 ต้น
นี่อันนี้ไอ้ขยายพันธุ์โดยการตอน
อ๋อแบบนี้อาจารย์
ตอน
กี่เดือนถึงกี่เดือนกี่สัปดาห์ถึงจะออกได้อาจารย์
ประมาณ2 เดือนครับมันจะรากมันจะโตช้าหน่อย
2 เดือน
นี่ครับลำไยอยู่ทางนี้ครับลำไย
อ๋อปลูกลำไยด้วย เยอะเนาะ
ลำไยเป็นพืชหลัก
มันเป็นที่100 ไร่
มันรายได้มันก็หมุนเวียนกันทีแรกได้มะปราง มะปรางมีอยู่100 กว่าต้น มะปรางเสร็จก็เป็นมะม่วง มะม่วงหมดฤดูมะม่วงก็เป็นเงาะทุเรียนลองกอง
สรุปคือมีของขายทุกฤดู
มีทุกฤดูหมุนเวียนเลยครับ
อ๋อ
เยี่ยมครับ
จากไอ้เงาะลองกองทุเรียนหมดก็ลำไย
ก็คือ
ก็มาเป็นลำไย
แต่จงชอบชิมลูกนี้ดิ
นี่ ลองกองครับ
ครับนี่ลำไยอยู่นี่ครับ
ลองกอง
จากต้นเลย
สดๆจากต้นครับ
นี่เขาดูลำไย
นี่
เดินมายาวขนาดนี้
เป็นไป
เออ
เป็นใหญ่
แซ่บอีหลีเด้อ
มีต้นนี้
ไหนอะไร ฮะ
ลองกอง
ดูครับกันแล้วลูกกำลังสุกพอดี ต้นนั้นลูกใหญ่นะ
ลองกองครับ
นี่ครับลูกต้นนี้กำลังสุกพอดีเลยครับ
เป็นศูนย์ขยายพันธุ์เรียนเป็นศูนย์เรียนรู้ขยายพันธุ์พืชการเกษตรของ อาจารย์จรัญครับอยู่บ้านลาดยาว ตำบลนาโบดอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
ถ้าหน่วยงานไหนจะมาศึกษาดูงานก็มาดูได้
เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างครับ ผมชิมสักหน่อยแล้ว อ่ะ ไปตามหาอาจารย์ดีกว่า
เขาบรรยายแล้วเราก็จับที่เขาบรรยาย
มาตามผมมาครับ
แล้วที่ลาก ลากไปแล้ว ทำไมมันกลายเป็นยอดเป็นดอก
โอ้คือมันไม่พร้อมอย่างนั้นนะ
มันไม่พร้อม
ถ้าลาดแล้วมันไม่ออกยอดไม่ออกช่อก็แสดงว่ามันไม่พร้อม ต้นไม่พร้อม
นี่ราดสารไปแล้ว
นี่ก็ลาดไปได้23 วันแล้วกำลังจะออกช่อแล้ว
อาจารย์มีเทคนิคดูแลยังไงครับเนี่ย มันต้องตัดแต่งกิ่งต้องอะไรมันไหมครับ
ต้องแต่จริงๆครับ คนโบราณบอกว่ามีไร่มีสวนแล้วเสือนอนกินไม่ใช่แน่ <laughs> ถ้าเหมือนนอนกินไม่ได้กินแน่ต้องแต่งต้อง <laughs> ฉีดยาบำรุงต้นนะครับ เราต้องใช้วิธีนี้
ถึงแม้เราจะเหนื่อยแต่เราก็มีความสุขกับ
ครับมีความสุขอยู่ครับใช่ครับ
ผลผลิตที่เราทำมานะครับ
ได้ออกกำลังทุกวัน
เยี่ยมอาจารย์เยี่ยม
<laughs> ถ้ามาอยู่ทำอย่างนี้แล้วจิตใจจะสบายผมเข้า72แล้วเนี่ย อายุ72แล้วผม
ดูเหมือนประมาณ60เนาะ
ครับผมยังแข็งแรงอยู่ครับ
สุขภาพแข็งแรง
ครับ
<laughs> อาจารย์จรัญครับ <laughs> ปลูกหลายต้นเหมือนกันครับ
ลำไยมี800ต้นข้างล่างนู่นครับ นู่นน่ะที่ต้นสูงๆมองไปนู่น เนี่ยจงทางเนี้ยไอ้ที่ถึงต้นสูงๆอันนั้นก็20กว่าปี
อันนี้กี่ปีแล้วกัน
โอ้
ลำไย800 ต้น
ต้นลำไยครับ และนี่ก็คือศูนย์ เรียนรู้ ขยายพันธุ์ พืชเกษตรนะครับของอาจารย์จรัญอยู่บ้านลาดยาว ตำบลนาโบด อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากส่วนหน่วยราชการ พ่อค้าประชาชนหรือว่า ประชาชนกลุ่มหมู่ใดนะครับที่จะมาศึกษาเรียนรู้หรือว่าจะมาท่องเที่ยว
ต้องลงทางนู้นดูครับ
เชิงเกษตรเชิงนิเวศครับ
เป็นของเก่าครับผมเปลี่ยน
ก็ติดต่ออาจารย์จรัญ
เส้นทาง
ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
ไม่ได้ผ่าน
ใต้คลิปผมที่ผมให้ไว้ครับ
โล่งโจ้งเลยใช่ไหม
ไม่ได้ปลูกตามเด่นนะ
อ๋อต้องมีป่าคุม ถ้าไม่คุมมันไม่ได้ละ
นี่น่าสวนข้างนาทุเรียนถึงตายหมดไว้ปลูกไว้กลางลานแล้วก็เอาอะไรเอาไปทำร่มให้มันน่ะ
ไม่ต้องเอาไปปลูกแกบอกว่าไม่ต้องเอาไปปลูกถ้าไม่มีร่ม
งั้นตาจงก็ปลูก
บอกให้เลย
งั้นตาจงก็ปลูกใต้ต้นลำไยอะไรงั้นน่ะ
ได้เลยครับเนี่ย
ถ้าเขามีร่มนะได้เลย
ได้ลำไยและมะม่วง
แต่พอถ้าทุเรียนมันโตก็ตัดลำไยออก
ครับ เมื่อก่อนผมปลูกมะม่วงไว้500ต้นนะแถบนั้นนะ นี่มะม่วงราคามันตกผมก็เลยเอาเงาะทุเรียนลองใส่ดูสิ
เอาใส่พอมันขึ้นแล้วตัดต้นมะม่วงออก
มันขึ้นแล้วก็เอามะม่วงออกทีละกิ่งละกิ่ง
นะเห็นไหม
แล้วทดลองนานกี่ปีถึงจะได้ผลอาจารย์
9 ปีครับ
ถึงจะติดดอกออกผล
ครับ9 ปี
เห็นไหม
เมื่อก่อนเราก็
คือลองผิดลองถูก
ก็ลองผิดลองถูกมา
ใช้ต้นเล็กอะ70-80 เซนเนี่ยมาที่หลังผมก็ซื้อต้นสูงแค่เอวแค่อกเลย อย่างลองกองเงาะเนี่ยมัน ทุเรียนเนี่ยต้นสูงๆมันก็ราคาแพงหน่อยแต่ว่ามันโตไว
โตไว
ลงนี้ได้ไหมเนี่ยตรง
อ๋องั้นตาจงต้องไปซื้อต้นใหญ่ๆมาลง
ต้นใหญ่ก็ต้นละพันนี่ซื้อไหม ทุเรียน
<laughs>
ก็มาตายหมด
ซื้อจากสวนอาจารย์ก็ได้อาจารย์ขายต้นอะไรต้น
ก็มีอ่ะมี
มี100 กว่าบาทครับ
อาจารย์ก็มีเนี่ย
มี
มี ตรงที่
ผมก็ทำไว้หมดครับ
เรียนพระธรรมนะ
ขายลูกด้วยแล้วก็ขาย
อ๋อ ไอ้ต้นท่วมหัวสักหน่อย <laughs> ขอซื้อต้นนี้ปลูก
ต้น
หัวก็แพงก็มีเหมือนกันอ่ะ
โอ้ลงยากนะตรง
นี่อาจารย์พาไปไหนนี่
เนี่ยจะลงไปดูทุเรียนของลูกนี้ก็ทาง
นี่
อ๋อ
แต่ลงได้นะ
ทุเรียนแกปลูกอย่างนี้ไง
ผมไม่ได้ตัดเด็ดแล้วผมนำไปก่อน
ดูได้ดูได้ขอไปดู
สวนทุเรียนเหรอครับ
สวนไอ้ลำไยแต่ว่าจะปลูกทุเรียนผสมไปไง
ลำไยแล้วผมปลูกทุเรียนแซม
อ๋อสวนลำไยมาตามผมมาตามอาจารย์มาค่อยๆอาจารย์
มีทุเรียนเนี่ย
ลงว่าไปตรงนู้นแหละ
ระวังระวังลม
โอ้โหลึกเยอะ
มาอาจารย์ลุก
มันเป็นคลองเหรอ มันคลองเหรอจัด
ของเก่า
ค่อยๆครับอาจารย์
โอ้
ไปไม่ได้แบบนี้
เออมันลึก
อ๋อ ไม่ต้องไปก็ได้ครับ
เนี่ยไอ้ลูกชายมันก็มาตัดหญ้าเทียมนะข้างล่าง
โอ้ยมันเป็นทางเนาะ
ครับ
ตรงนั้นไม่มีทางเหรอทางลงมา
ไม่มีครับผมทำทางลงนี่
โอ้
อ๋อเยี่ยม
เอาท่อใส่ตรงเนี้ย
ต้อง ต้องทาง ไปได้นะ
เขากินกันแบบนั้นเลย โอ้มีขนุนด้วย
ไปเดินกลับ
ไป อัน
ไปลงทางหลังบ้านนั่น
นนจะได้อายุใหญ่ไง
ครับผม
20-30 ปีทุเรียน
มีสวนฝั่งโน้นอีก
ครับ
ก็ทุเรียนไอ้
ไปนู่นแล้วครับติดห้วยนะไป
ลำไย
โอ้โห
สักกิโลเนี่ย
ลำไยใหญ่เนี่ยสุกหมด
นู่นละลำไย30 กว่าปี
ลองดูฟากด้านโน้นเราไปไม่ได้จริงๆมันเป็น
ไปได้ออกหลังบ้านได้แต่ว่าออกหลังบ้าน
ลำข้ามลำคลอง
ข้างบ้าน
ดูสิครับ
มันไม่ใช่
ดูสิครับ
อาจารย์ก็มีรถตัดหญ้าแต่ว่า
100 กว่าไร่
นี่ใช่ไหม
มันไม่ใช่มัน
เยี่ยมครับโอ้โห
ถ้ามันแค่เรา
เพราะว่า
ก้านมันแดง